เออ รู้สึกเหมือนมองเห็นแปลกๆแฮะ เฮ้ย แล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ที่คุกเลย ก็ใช่คุก แล้วเราจะออกไปยังไงอะนี่ นั้นก็รออาหารเย็นก็แล้วกันนะ เล่นอาหารเย็นได้แล้วเว้ย เอ้า อาหารเย็นมาแล้ว แล้วไม่มีช้อนเหรอ ไม่มี ไม่มีเว้ย กินไปเปล่าๆเหอะ เฮ้ย เดี๋ยว ข้างบนนี่มันสามารถปีนได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้นี่นะ แต่เรา อู้ เฮ้ย กินให้จบก็เหอะนะ ก็กินไม่เสร็จจะตายแน่ โอเคได้ กินไม่หมดอ่ะ เออ ตำรวจไปละ ข้างบนเหมือนจะไปได้ฮะ แล้วก็ไป โอ้โห น้ำมันปืน โอ๊ย โอ๊ย เราต้องโยนให้มันออกไปสินะ เฮ้ย มันโยนแล้ว ทีนี้เราก็มีอาวุธแล้ว รอข้าวเย็นมาก็แล้วกันนะ โอ้โห ข้าวเย็นมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เราสามารถต่อขึ้นไปได้ไหม เฮ้ย ไปไม่ได้ อึ๊ดจุ๊บ โอ้ย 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 ต้องกิน โอ้ กลับมาแล้ว อุ๊ย จุ๊บ โอ๊ย ไปไหม อุ๊ย จุ๊บ โอ๊ย ไปไหม อุ๊ย จุ๊บ อุ๊ย อุ๊ย จุ๊บ โอ้ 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 อุ๊ย yes ออกได้แล้ว ทีนี้นะแกห้ามขยับนะไอ้เจ้าโจร โอ้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอ้ แกฆ่าดี ฆ่าตำรวจไม่นิดเหรอ โอ้ เจ็บมากเลย โอ้ โอ้ย กลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมซะเหอะ รู้จริงๆเลยว่าถ้าเราออกไปมันก็จะมีตำรวจสองคนนั่น เราต้องออกไปยังไง อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องออกไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย เออ แจ๊ค แกจะแหกคุกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฮะมันเป็นไรเว้ย โอ้ย อุ๊ยแจ้งตายก่อน อ่าฮะ งั้นก็กลับบ้านกันแล้วกันนะ งั้นก็กลับบ้านกันแล้วกันนะปึ๊บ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 จังหวะนี้แหละ ไฮ Yes ปืนนี้เอาปืนนี้ดีกว่า เอาปืนนี้ดีกว่า ค้นร่างกายก่อนค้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 นกูได้ชุดเกราะมาแล้วเว้ย ไปแล้วกันแล้วกัน เอาละแกตายซะ งั้นก็กลับบ้านเอาละกันนะไปแล้ว